เรียน ท่านดร.อำพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านดร.นิยมไผ่โสภาผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1เพื่อนผู้บริหารนะครับ และ ท่านแขกผู้มีเกียรติรวมถึงนักเรียนนะครับโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ที่อยู่ในณที่นี้ รวมถึงผู้บริหารนะครับและนักเรียน ต่างๆที่รับชมนะครับอยู่ในขณะนี้ทั่วประเทศครับ โครงการนี้นะครับเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ปีนี้เราทำเป็นปีที่4ครับ นะครับซึ่ง ผลประโยชน์นะครับหรือคุณค่ามหาศาลจากโครงการนี้เนี่ย ได้ทำให้เด็กนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ที่ขาดโอกาสด้อยโอกาสนะครับสามารถที่จะเข้าเรียน ในคณะและมหาวิทยาลัยที่ต้องการจากโอกาสของโครงการนี้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุย กับท่านเลขาอำพร หลายครั้งนะครับทำให้ทราบว่า ท่านเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของโอกาสมากนะครับเนื่องจากว่า ท่านโตมากับการที่ได้รับโอกาสนะครับถ้าท่านไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษา และโอกาสนี้ที่ท่านได้มานะครับ ไม่ใช่มีใครหลายๆคนเนี่ย ได้ช่วยเหมือนโครงการของเรา ท่านได้มาด้วยตัวของท่านเองท่านต้องขวนขวายนะครับท่านต้องต่อสู้นะครับทำให้ท่านได้เป็นเลขาในวันนี้นะครับโอกาสทางการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ตัวผมเองก็เคยได้เป็นผู้บริหารเคยเป็นครูอยู่ต่างจังหวัด ทำให้พบว่าในต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ย ความเท่าเทียมกันทางการศึกษาเนี่ย มีมันไม่เท่ากันนะครับบางโรงเรียนนะครับมีสื่อมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายมีครูที่มีความรู้มีความสามารถนะครับแต่บางโรงเรียนขาดโอกาสตรงนั้นนะครับ ก็ทำให้เกิดแนวคิดนะครับและจากการที่เราได้รับทราบรับรู้นโยบายนะครับจากสพฐ.นะครับโดยท่านเลขาเนี่ยท่านก็ย้ำในเรื่องของโอกาสนะครับซึ่ง คิดว่า ปีนี้นะครับและปีต่อๆไปนะครับท่านเลขาก็ย้ำนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะท่านมาเป็นประธานให้เราทุกปี ถึงแม้ว่าบางปีท่านมาไม่ได้เราก็ออนไลน์นะครับและปีนี้ท่านก็ให้เกียรติเราท่านก็ย้ำว่าอยากให้โครงการนี้นะครับจัดต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านดร.อำพร พิเนศานะครับท่าน ท่านเขตนะครับ นิยมไผ่โสภานะครับ ท่านเพื่อนผู้บริหารนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ผู้ปกครองเครือข่ายผู้ปกครอง และนักเรียน โรงเรียนโพธิสารของเรานะครับ ที่เป็นกำลังใจในการทำงานโครงการนี้มาตลอดนะครับ และก็ภูมิใจที่เป็นผู้ให้ด้วยกันนะครับ และขอส่งมอบความรัก ความปรารถนาดีนะครับ จากสพฐจากสพม.1จากโรงเรียนโพธิสารพิทยากรไปสู่นักเรียนทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านดร.ภูมิสิทธิ์สุคนธวงศ์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากรนะคะ ท่านได้กล่าวต้อนรับ ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะในลำดับถัดไปค่ะกราบเรียนเชิญท่านดร.นิยมไผ่โสภาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ และกราบเรียนเชิญท่านดร.อัมพรพินาสาเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านประธานในพิธีนะคะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานรวมถึงได้กล่าวเปิด โครงการนี้เป็นลำดับถัดไปค่ะกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ
เรียนท่าน ดร.อัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เคารพ กับผมนายนิยมไผ่โสภาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านเลขานุการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ ซีซั่น 4ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยโรงเรียนโพธิสารพิทยากรกำหนดจัดโครงการนี้ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโพธิสารพิทยากรและโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเพิ่มโอกาสในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในคณะและสาขาที่ต้องการของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโพธิสารพิทยากรและโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศ 2. เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ 3. เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายการช่วยเหลือพึ่งพาและร่วมมือกันของนักเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับมัธยมศึกษา การจัดงานครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมรับชม VTR บรรยากาศการสอนเสริม กวดวิชาเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ season 3 และการสอนเสริมกวดวิชา จากวิทยากรที่เชี่ยวชาญในรายวิชาต่างๆตามตารางเรียนที่ได้กำหนดไว้ในระยะเวลาวันที่ 7 ถึง 11 สิงหาคม 2566 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ season 4 ณ บัดนี้ครับ
อันเห็นท่าน นิยม ไผ่โสภาท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้ปกครอง คุณครู ตลอดจนนักเรียน ที่รัก รวมไปถึงพี่น้อง คุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ในต่างจังหวัด วันนี้ ผมดีใจที่ได้มีโอกาส ได้มาร่วมในกิจกรรม ที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยเราที่ มีแนวคิด โดยคำนึงถึง ปัจจัยพื้นฐานที่ประเทศไทยของเราเผชิญอยู่ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ที่มีผอ.ซึ่งผมเองนั้นได้ติดตามประวัติตั้งแต่สมัยเป็นผอ.โรงเรียนอยู่ที่เพชรบูรณ์ ครับ จนมาถึงวันนี้ ในโรงเรียนโพธิสารพิทยากรก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กทุกคนเรามีต้นทุน เท่าเทียมกัน ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ ทุกคนเลือก ที่จะใช้ชีวิต เหมือนกันไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือมีความรู้ มีความสามารถมีศักยภาพ ที่จะเติบโตไปในวันข้างหน้าได้ แตกต่างกัน แม้นเราจะมีความแตกต่างกันในการเกิด มีความแตกต่างกันทางการเพศแตกต่างกันที่อยู่ภาษา แต่ถ้าหากเรามีการศึกษา ที่เป็นเครื่องมือ ในการเปลี่ยนแปลงเราได้เนี่ย จากคำว่าจน ก็สามารถรวยได้ จากคำว่าด้อยโอกาส ก็กลายเป็นคนได้โอกาสได้ วันนี้จึงเห็นความตั้งใจของผอ.แล้วก็ให้โอกาสกับนักเรียนทุกคน นี่เป็นสิ่งที่ผม อยากให้เห็นทุกโรงเรียน ได้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน ความแตกต่างของต้นทุนนักเรียนที่ไม่เท่ากัน ทำยังไงเขาจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน แต่สิ่งที่เราให้เขา เขาจะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อยู่ที่แรงบันดาลใจของคนเหล่านั้นว่าจะมีมากน้อยต่างกันแค่ไหนอย่างไร และนอกจากนั้นก็ขอชื่นชมท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ที่ได้เป็นตัวกลางในการสานฝันสู่ เด็กทั้งประเทศ ผมในฐานะ ที่ผอ.โป้งได้กรุณาได้นำเรียนเมื่อกี้ว่า ตัวผมเอง ไม่ได้เติบโตใน กรุงเทพมหานคร ผมเติบโตที่เป็นคนต่างจังหวัด ถ้าพูดถึงจังหวัดที่ผมเกิด หรือที่ผมอยู่ คือจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นจังหวัดที่เกิดขึ้นหลังสุดของประเทศไทย และก็อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆไม่มีไฟฟ้าใช้ ตั้งแต่สมัยเรียนประถมศึกษา แต่วันนี้มาเป็นเลขามาอยู่กรุงเทพ เป็นได้อย่างเดียวครับคือการศึกษาเป็นเครื่องมือให้ได้รับโอกาส เราไม่มีโอกาสผมเริ่มต้นเป็นคุณครูเป็นนักเรียนเนี่ย ในโรงเรียนมัธยมตำบล เกิดขึ้นใหม่ครั้งแรกและเป็นศิษย์เก่ารุ่นแรกของโรงเรียนประจำตำบล เรายังมีโอกาสมาถึงตรงนี้ได้ วันนี้ที่โพธิสารให้กับคนทั้งประเทศเนี่ย ผมคิดว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ในต่างจังหวัด ถ้าหากมีความเข้าใจ มีความมุ่งมั่น แล้วเอาโอกาสที่ทางโรงเรียนโพธิสารได้จัดให้ในวันนี้ เป็นเครื่องนำทางของการดำเนินชีวิตในการเรียน สมัยก่อน คุณครูจะเรียนเนี่ย จะติวอย่างนี้ก็ต้องติวตัวต่อตัวเท่านั้น หนังสือใครมีหนังสือคนนั้นได้เปรียบเพราะไม่มีการสื่อสารทางออนไลน์ แต่วันนี้เนี่ยนักเรียนทุกคนถ้าหากมีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเท เอาจริงเอาจังกับการเข้าไปสู่เป้าหมาย ผมคิดว่านักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จได้ ก็อยากเป็นกำลังใจกับน้องๆนักเรียนทุกคนที่กำลังฝัน เหมือนผมฝันเมื่อสมัยเรียนมศ.5 เราอยากเรียนมหาวิทยาลัย เราเห็นรุ่นพี่ มาแนะแนว ขึ้นมาบนเวทีและบอกว่าเรียนคณะอะไร แล้วทำอย่างไรจึงได้เรียน แค่นั้นเราก็มีแรงบันดาลใจไปสู่เป้าหมายได้แล้ว แต่วันนี้ดีกว่าตรงที่ว่าโรงเรียน ได้ให้ศิษย์เก่ามาพบปะ ยังไม่พอยังหาติวเตอร์ดีๆมาจัดให้กับพวกเรา เหลือแต่อย่างเดียวคือพวกเราจะไขว่คว้าโอกาสนั้นในการก้าวไปสู่เป้าหมาย ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร วันนี้ในฐานะผมเองมีบทบาทกำกับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งประเทศ ขอชื่นชมในน้ำใจของคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนโพธิสารพิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ที่ได้ให้โอกาสกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนโพธิสารแล้ว ยังเผื่อแผ่ ไปโอกาสนี้ไปยังน้องๆที่อยู่ในต่างจังหวัด เราประเมินค่าการลงทุนคราวนี้เป็นเงินเนี่ยไม่ได้หรอกครับ ผมคิดว่ามันเป็นมูลค่าที่มหาศาลเกินกว่าเงิน ที่เราจะคำนวณในการลงทุนจัดงานวันนี้ เราแค่ให้โอกาสกับเด็ก ที่ไม่ได้โอกาสหนึ่งคน ให้เขาได้รับโอกาส สมมุติว่าหนึ่งคนที่เขาได้ไปเป็นหมอ เขากลับไปเป็นใช้ชีวิตอยู่ในชนบท เขาดูแลชีวิตมนุษย์อีกเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสน แค่นี้ก็คุ้มค่ามหาศาลแล้วสำหรับการลงทุนทางการศึกษา ผมอยากให้โครงการดีๆเหล่านี้ อยากเห็นคนคิดดีๆแบบนี้ แล้วคิดไม่ได้คิดเพื่อตัวเองอย่างเดียวคิดเพื่อคนอื่น แล้วประเทศชาติเราจะประสบความสำเร็จ ขอเป็นกำลังใจและก็ขอชื่นชม บุคลากรทุกท่านทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะ ทางผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษา ที่กรุณาให้โอกาสกับทางผอ.โรงเรียนได้อนุมัติโครงการให้กับเด็กนักเรียนแล้วยังเผื่อแผ่ไปยังน้องๆทั้งประเทศ อยากให้ท่านนิยมซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขต ได้ส่งเสริมให้ทุกโรงเรียน ได้มีแนวคิดในการที่จะจัดสิ่งนี้ผมเองก็จะขออนุญาตเอาสิ่งดีๆเหล่านี้ไปเผยแพร่ในรายการ OBEC Channel ของสพฐ.เพื่อให้ทุกคนในประเทศได้รับทราบว่าประเทศไทย หากมีความตั้งใจ ทุกอย่างสำเร็จได้และขอให้น้องๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจงประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่พวกเราฝัน ขอบคุณคุณครูขอบคุณผู้บริหารโรงเรียน ขอบคุณกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองที่ได้ให้โอกาสส่งต่อกับน้องๆและขอขอบคุณเขตพื้นที่ ที่กรุณาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมงานในครั้งนี้ก็ขอให้โครงการ ที่เรากำหนด โดยตั้งมอตโต้ว่า เป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน SP ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคต เรากำหนดได้ SEASON 4 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านยืนบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันและในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญเฉพาะท่านผู้บริหารโรงเรียนมัธยมที่อยู่ด้านล่างขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมเป็นเกียรติในการเปิดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ SEASON 4 อย่างเป็นทางการค่ะ นะคะส่วน ลูกๆที่อยู่ในห้องส่งแห่งนี้ในห้องประชุมแห่งนี้นะคะโรงเรียนโพธิสารพิทยากรรวมถึงลูกๆที่อยู่ตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมกัน ในช่วงพิธีเปิดนี้นะคะไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะและในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะได้มือแตะที่จอ LED นะคะเป็นปุ่มสำหรับเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะท่านประธานในพิธีค่ะท่านอำพร เพ็ญนสานะคะจะ conference ไปยังลูกๆนะคะที่อยู่ทั่วประเทศซึ่งรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวทักทายเลยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
โรงเรียนเมืองหลังสวน ครับ ได้ยินไหมครับได้ยินชัดเจนไหม
ได้ยินค่ะท่านเลขาค่ะ
อยากให้ท่านแสดงความรู้สึกในโอกาสที่เข้าร่วมโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็โรงเรียนเมืองหลังสวนนะคะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะเด็ก1,000 คนเราได้เข้าร่วมโครงการนี้เป็นปีที่2นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนของเราก็90%ได้เข้ามหาวิทยาลัยจากการได้มามีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะมีแรงบันดาลใจแล้วก็สามารถที่จะเห็นความฝันของตัวเองนะคะได้มากขึ้นจากการที่ติวกันภายในนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผอ.ภูมิสิทธิ์นะคะแล้วก็โรงเรียนโพธิสารเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านผอ.ข้ามไปอุ้มผางท่านผอ.อุ้มผางติดต่อได้ไหมเพราะอุ้มผางเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตที่ผมเคยเป็นหัวหน้าการ ที่ผมเคยเป็นหัวหน้าการที่ท่าสองยาง แล้วรู้ดีว่าอุ้มผางเป็นยังไง เชิญท่านผอ.ได้ พบปะกับคณะหน่อย
สวัสดีค่ะท่านเลขาคะดิฉันนางสาวทัศน์วงยารองผู้อำนวยการโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมค่ะ ของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนะคะเราสถานที่เราไม่เพียงพอนะคะสำหรับนักเรียนที่ในการติวเราจึงใช้เป็น ห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ห้องประชุมใช้ประมาณ3ห้องในการติวค่ะนักเรียนให้ความสนใจดีค่ะแต่ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนคือ ไฟดับนะคะวันหนึ่งก็หลายครั้งอยู่แต่เราก็พยายามนะคะพยายามสารประกอบการติว ด้วยค่ะเราเข้าร่วมการติวครั้งนี้ เกือบทุกปีที่ทางโรงเรียนโพธิสารให้แจ้งเรามาค่ะแล้วก็นักเรียนให้ความสนใจ ในเวลา5วันนี้นักเรียนทุกคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมติวนี้เข้าร่วมทุกคนค่ะแล้วก็มีครูผู้ดูแลในการติวครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับครับ ทราบดีอุ้มผางแค่ดูแลน้องๆนักเรียนที่มากินนอนอยู่กับเราก็ลำบากมากแล้วผมเข้าใจดีครับ ขอให้เราได้ให้โอกาสกับ น้องๆคนที่สนใจ ที่มีความพร้อม นะครับให้ได้รับโอกาสก็ดีแล้ว ครับผมเคยเข้าไปเยี่ยมโรงเรียนแล้วครับครับ ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ